ฉากที่เจอบ่อยในละครไทยที่นี่ที่ไหนททที่นี่ที่ไหนคะคุณหมอมีทั้งหมอมีพยาบาลสายออกซิเจนสายน้ำเกลือเครื่องมือแพทย์หรือว่าที่นี่จะเป็นเป็นห้างสรรพสินค้าต้องใช้แน่ๆเลยห้างสรรพสินค้าแล้วฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยจดหมายมีเสียง ถ้าหากคุณได้รับจดหมายฉบับนี้แล้วผมคงจะไม่อยู่แล้วเออตอนนี้ผมป่วยใกล้จะตายแล้วผมรักคุณ
เสียงใคร เฮ้ยเสียงใคร
เข้าห้องฉุกเฉิน
หมอหลีกทางไปนะฉันจะเข้าห้องฉุกเฉิน
ญาติคนไข้อยู่ข้างนอกรอนะคะเข้าไปไม่ได้ค่ะเข้าไปไม่ได้นะคะ
ฉันจะเข้าห้องฉุกเฉิน ไม่ฉันจะเข้าห้องฉุกเฉิน
เข้าไปไม่ได้ค่ะ
ฉันจะเข้าไปฉันจะเข้า
กูบอกว่าเข้าไปไม่ได้จะเข้าไปอยู่ไหมฮะไม่เข้าแล้วค่ะอยู่ข้างนอกเหรอ ค่ะไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าแล้วค่ะเออคุณคุณหมอเข้าไปได้เลย นี่พวกเธอมาเข้าแถวในอาคารได้ยังไงทำไมไม่ออกไปเข้าแถวด้านนอกข้างนอกฝนมันตกหนักค่ะผอ.ที่นี่คือโรงเรียนฝนตกหนักแค่ไหนก็ต้องเข้าแถวด้านนอกเข้าใจไหมฟ้ามันไม่ผ่า ค่ะผอ.เออรีบออกไปได้เลยฉันจะหลบฝนอยู่ในอาคารนี่แหละให้พวกเธอเนี่ยทำกิจกรรมอยู่ข้างนอกเข้าใจไหมดราม่าสนั่นกลางโซเชียลผอ.สั่งนักเรียนตากฝนเพื่อทำกิจกรรมเราต้องรอดูต่อไปนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะจบลงอย่างไรขอโทษสังคมด้วยค่ะดิฉันรู้สึกผิดจริงๆจากหัวใจที่ทำลงไปเพราะดิฉันรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ขอโทษด้วยจริงๆค่ะวันนี้ฉันเลยมีกระเช้ามาขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยค่ะ
เมื่อนางเอกโดนวางยา นางเอกฝรั่ง
อย่าคิดนะว่าซาร่าไม่รู้อะว่าในเนี้ยใส่อะไรลงไป แน่จริงอะคุณก็ดื่มกันสิมาดื่มสิ
นางเอกเกาหลี
อ๋อ อ๋อเออ อ๋อนี่ปวดหัวเด้ อันนี้โดนบางยา ช่วยอันนี้ด้วย
นางเอกไทย
ขอบคุณนะคะ อ๋อ ฉันปวดหัวจังเลยค่ะคุณ อ๋อ สงสัยฉันจะง่วงนอนคุณพาฉันไปส่งที่ห้องนอนได้ไหมคะ อ๋อ
เมื่อเป็นคนใช้ในชีวิตจริงปะทะละครชีวิตจริง
นี่แกถางหญ้าที่สวนเสร็จแล้วอ่ะอย่าลืมล้างจานกวาดบ้านทำกับข้าวให้เสร็จกันบ่ายสองนะได้เลยค่ะเจ้านาย แหมฉันอยู่นั่นแหละงกงกถ้าฉันถูกหวยขึ้นมาแล้วนะฉันจะไม่ทำงานเลย
ละคร
เฮ้ยทำไมชีวิตเราถึงตกต่ำแบบนี้นะวันนาแต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้านางฟ้ามีจริงขอให้ฉันได้ใช้ชีวิตหรูหราสักวันด้วยเถิด ข้ามาแล้วเสียงอะไรเนี่ย ฮะ นางฟ้า ข้าได้ยินเสียงของเจ้าแล้วอ่ะนี่ข้าจะให้พรแก่เจ้าจงยื่นมือมา นี่มันเลสแต็กนี่เจ้าคะแล้วให้ดิฉันมาทำไมเหรอเจ้าคะเจ้าลองทานดูแต่เมื่อเลหมดเมื่อไหร่เจ้าจะกลับมาเป็นแบบเดิมทันที เลสแต็กรส Black Truffle หอมเวอร์อร่อยเวอร์ Black Truffle สายพันธุ์ยุโรปละมุนได้อีกเลิศหรูเวอร์วังอะไรขนาดนี้เนี่ยอืมหอมละมุน ไม่ว่าจะหมุนตัวไปทางไหนกลิ่น Black Truffle ก็หอมเตะจมูกหอมละมุนผู้ดีอังกฤษสุดๆฉันชอบมาก ว้าว ไม่ว่าจะหันซ้ายหรือหันขวาฉันก็เห็นแต่เลสแต็กรส Black Truffle กลิ่นหอมฟุ้งละมุนแบบนี้อดใจไหวได้ยังไง ว้าวต้องลองนะคะ อะ เลหมดแล้ว นี่แกมัวเพ้อฝันอะไรของแกไปทำงาน ค่ะคุณหญิง เวอร์วังอลังเลแบบนี้ต้องเลสแต็กรส Black Truffle ต้องรีบไปซื้อแล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ โอ้ยคนอะไรหล่อจังเลยเนี่ยพี่คะหนูขออยู่ด้วยคนได้ไหมคะ
อะไรเนี่ยป้าไม่เอาครับ
มาปงมาป้าอะไรนะหนูอยากแต่งงานกับพี่อะเรามามีลูกด้วยกันเถอะ
โหป้าไม่เอาครับอะไรเนี่ย
แต่ฉันเนี่ยรวยมากเลยนะทรัพย์สินเนี่ยยกให้หมดทุกอย่างเลยขอแค่ได้สักครั้งก็พอพี่แอบชอบน้องเขาเหรอครับใช่ค่ะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นใครหล่อเท่านี้มาก่อนเลยอะโอ้ยสเปคเลยอะโหป้าเขาบอกว่าอยากมีลูกกับผมอะเขาหล่อมากไหมครับโหหล่อสุดชีวิตเลยอะติดใจเลยต้องมาเห็นสักครั้งก่อนตายนะไม่งั้นตายตามไม่หลับโอ้ย ผมละเครียดเลยเขาอายุหกสิบแล้วนะยังแทนตัวเองว่าหนูแล้วแทนผมว่าพี่แล้วพี่มาหาเขาได้ยังไงครับเนี่ยพี่ก็ตามมาจาก ติ๊กต็อก เนี่ยแหละอยากมีลูกกับเขาจังเลยอ่ะอุ้ยสเปค เข้าไปดูในห้องดีกว่าห้องพักสุดหรูย่านรังสิตอะ อะไรกันวะเนี่ยเนี่ยเหรอห้องพักสุดหรูอะ สงสัยป้าแกคงจะบอกห้องเราผิด ฮัลโหลป้า ทำไมไม่เหมือนห้องตัวอย่างที่พาไปดูเลยอ่ะโอ๊ยจะเรื่องมากอะไรเนี่ยห้องฉันเนี่ยหรูสุดละถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยก็ออกไปเลยไปได้หนูย้ายออกไปแน่ออกไปวันนี้ด้วยเฮ้ย ลมเสีย หนูขนของลงมาเสร็จละคืนเงินให้หนูเดี๋ยวนี้เลยป้าน้อยฉันจะจ่ายให้แกได้ไงแกอะต้องจ่ายให้ฉันค่าผิดสัญญาสี่แสนห้าจ่ายมาแล้วจะออกไปไหนก็ออกไปไปชิวเฮ้ยอะไรกันนะป้าหนูยังไม่ทันจะได้อยู่เลยนะจ่ายมาถ้าแกไม่จ่ายอ่ะก็กระเป๋าแกมานี่ ขโมยของของฉันอะไรไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นของสำคัญหนูนะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ถ้าแกอยากได้คืนก็จ่ายมาสี่แสนห้าเดี๋ยวกูจะไปแจ้งความเออไปแจ้งความเลยฉันจะบอกให้นะผัวฉันเนี่ยเป็นตำรวจยศใหญ่ไม่มีใครกล้าเล่นฉันหรอก เมื่อครูไม่ว่างสอนครูห้องอื่นปะทะครูห้องฉันครูห้องอื่นนักเรียนทุกคนคะวันนี้ช่วงบ่ายคุณครูติดประชุมกระทันหันดังนั้นไม่สามารถเข้าสอนได้นะคะสำหรับใครที่มีงานค้างเนี่ยก็เอางานค้างมาเคลียร์ให้เสร็จนะคะอ๋อแล้วก็เล่นในห้องเบาๆนะคะอย่าเสียงดังครูห้องฉันวันนี้ครูมีข่าวดีมาแจ้งนักเรียนทุกคนค่ะพรุ่งนี้ครูมีไปดูงานที่ต่างจังหวัดดังนั้นไม่สามารถเข้าสอนได้ค่ะ
เย้ เย้
แต่จะมีคุณครูท่านอื่นเข้ามาสอนแทนค่ะทุกคนดีใจใช่ไหมคะอ๋อแล้วที่สำคัญเนี่ยครูฝากงานไว้เรียบร้อยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
เมื่อนางเอกเผลอจูบกับพระเอก นางเอกฝรั่ง
จอร์จคะ ซาร่าไม่ไหวแล้วค่ะจอร์จ เอ้าจอร์จ
นางเอกเกาหลี
โอป้า ซาร่าเฮซาร่าเฮ
นางเอกไทย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะไอคนโรคจิตวิตถารคุณมาขโมยจูบของฉันแบบนี้ได้ไงกันเนี่ย แล้วแบบนี้ฉันจะท้องไหมเนี่ย
เมื่อนางเอกเห็นพระเอกเดินกับผู้หญิง นางเอกฝรั่ง
นั่นใครคะจอส อ๋อเพื่อนคุณนี่เองสวัสดีค่ะฉันซื่อซาลา
นางเอกเกาหลี
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะโอป้าทำไมมาเดินอยู่กับโอป้าได้ ก็ได้ค่ะ อ๋อนี้จะเชื่อโอป้านะคะ รักโอป้าที่สุดสรังเฮโยกิมจิ
นางเอกไทย
คุณพี่คะอีนางผู้หญิงคนนี้คือใครกันคะ
ผมอธิบายได้ครับ
ไม่ฟัง
คือ
ไม่ฟัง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 
ไม่มีอะไรพูดแล้ว
นั่นไงคุณพี่ไม่มีอะไรจะอธิบายใช่ไหมล่ะ ขอตบอีนางผู้หญิงคนนี้ชักสากเถอะ
อีวนา นี่แม่กู อีควาย
เป็นแม่คุณพี่เหรอคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ฉากที่เจอบ่อยในละครไทยนางเอกคู่กัดกับพระเอก นี่นายอีกแล้วเหรอไอ้จอมจุน ไปที่ไหนก็เจอแต่นายจริงๆมันวันซวยอะไรของฉันวะเนี่ยชาติเนี้ยฉันจะไม่มีวันญาติดีกับนายหรอกไอ้จอมจุน
สามเดือนผ่านไป
รู้สึกว่าท้องไส้ปั่นป่วนแปลกๆตรวจครรภ์เล่นดีกว่า ฮะเก้าขีดฉันท้องฉันท้องกับไอ้จอมจุน <laughs> ฉากพ่อเสียชีวิตพ่อจะต้องไม่เป็นอะไรนะพ่อหมอหมอพ่อช่วยฉันด้วยพ่อ พ่อตายแล้วพ่อ หมอมึงจะมาทำไมตอนนี้พ่อกูตายแล้วหมอ อีหมอ นางร้ายสติหลุด ไม่จริงไม่จริงฉันฉันไม่ได้ฆ่าคนตายฉันฉันไม่ได้ฆ่าคน ไม่จริงอย่ามาว่าฉันฆ่าคนไม่ใช่ไม่ใช่ปืนปืนนี้ไม่ใช่ของฉันอีนางนั่นมันฝากฉันไว้ อย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันฉันยิงแกไส้แตกแน่